จะเปิดพอร์ตนะครับก็คงหนักใจไม่ใช่น้อยใช่ไหมโบรกเกอร์เนี่ยมันมีอยู่เป็นแบบ10 เจ้าอะแล้วที่จริงมันมีหลายปัจจัยมากนะครับที่คุณสามารถใช้พิจารณาเลือกว่า โบรกไหนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงผมจะแนะนำแค่3ปัจจัยหลักๆที่มันส่งผลต่อคุณแบบเป็นรูปธรรมเลยคืออะไรที่เป็นน้ำเนี่ยผมจะตัดออกไปทั้งหมด 1. ค่าคอมขั้นต่ำต่อวันส่วนใหญ่ที่คิดขั้นต่ำเนี่ยก็จะเป็น50บาทถ้าเกิดว่าเงินลงทุนเริ่มต้นของคุณไม่เยอะมากเนี่ย50บาทต่อวันเนี่ยไม่คุ้ม rate ค่าคอมปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 0.15% ถูกไหมครับคุณจะให้ได้ 0.15% ต่อวันเนี่ยคุณจะต้องมีการซื้อขายต่อวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30,000 กว่าบาทมันถึงจะได้ rate นั้นไม่งั้นเนี่ยมันหัก50บาทแล้วคุณเทรดไปแค่10,000 บาทเนี่ยเท่ากับว่าคุณจะโดนค่าธรรมเนียมเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าปกติทันทีเลยโบรกนั้นเนี่ยมีขั้นต่ำต่อวันหรือเปล่า 2. ค่าคอมปกติส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 0.15% ไม่ใช่ทุกโบรกนะครับแล้วก็ข้อเสนอของโบรกที่ให้กับลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันในการเทรดต่อครั้งเนี่ยมันดูเหมือนจำนวนเงินที่น้อยนิดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินจากหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องเอาเงินเก็บของคุณเนี่ยค่อยๆทยอยสะสมแล้วก็ลงทุนลงไปนะครับคนที่มีสไตล์การซื้อขายที่เป็น day trade หรือเป็นนักเก็งกำไรสั้นๆก็ตามเนี่ยยิ่งต้องคิดถึงเรื่องนี้เลยถ้าคุณเลือกเจ้าที่ต่ำกว่าที่อื่นเนี่ยคุณก็จะได้เปรียบในเรื่องนี้ในระยะยาวนะครับค่าธรรมเนียมของคุณที่ต่ำในการเทรดเนี่ยเท่ากับกำไรเน็ตๆที่จะมาถึงคุณมากขึ้น 3. ความมั่นคงทางการเงินของโบรกที่คุณเลือกถึงแม้ว่าบางโบรกเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำแต่ถ้าเกิดว่าสถานะทางการเงินของเขาเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงเกิดเจ๊งหรือล้มละลายขึ้นมาเงินในพอร์ตของคุณเนี่ยที่ยังค้างอยู่ในบัญชีหุ้นกับเขาเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะสูญหายไปได้เลยผมแนะนำให้คุณเข้าไปดูงบการเงินของโบรกที่คุณสนใจก็คือเว็บไซต์ของ DBD นะครับเข้าไปดูได้ทุกบริษัทที่จดทะเบียนในไทยคุณก็จะสามารถรู้ได้แล้วว่าโบรกนั้นเนี่ยผลประกอบการเป็นยังไงนะครับบางโบรกเนี่ยค่าธรรมเนียมต่ำมากก็จริงนะแต่พอเข้าไปดูงบการเงินของเขาแล้วเนี่ยผมไม่เข้าไปเสี่ยงที่จะลงเงินไว้กับโบรกนั้นดีกว่า4ปี5ปีเนี่ยเขาขาดทุนไปแล้ว2ปี3ปีอย่างเงี้ยแล้วผลกำไรหรือว่ารายได้เนี่ยมันสวิงมากนะครับหนี้สินด้วยบางบริษัทเนี่ยมีหนี้เป็น3เท่า4เท่าของทุนที่ตัวเองมีอยู่นะครับงบดุลของเขาเนี่ยจะอ่อนแอแล้วก็มีสถานะการเงินที่ค่อนข้างมีความเสี่ยงเศรษฐกิจมันยังแย่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่มีอะไรมาการันตีใช่ไหมครับว่าบริษัทเขาเนี่ยจะสามารถคงอยู่ต่อไปได้อีกยาวเราต้องการลงทุนระยะยาวเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินหรือเราต้องการทำกำไรจากหุ้นไปยาวๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินส่วนใหญ่ในพอร์ตของเราเนี่ยเราก็ต้องฝากเงินไว้กับบริษัทหรือโบรกที่ไว้ใจได้ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการคำแนะนำที่ชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะครับว่ามีโบรกไหนบ้างที่เข้าข่ายครบ3ข้อนี้นะครับทัก inbox มาในเพจผมแล้วเดี๋ยวเราคุยกันโอเค